ครั้งแรกจับปลาหมึกโอ้ยตื่นเต้นจ้ะนี่ นี่จ้ะเอาให้ดูอย่างนี้ยาวๆวิสันโอ้ยแม่เจ้า คิดว่า เห็นอะไรขาวๆจ้ะเดินมา โชคดีนะ ที่เดินมาอีกนิดเนี่ย ป๊าดมาหลงอยู่ยังไง เห็นไหมคะทุกคนหอยนางรมอุ้ยใหญ่มากจ้ะ นี่ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยจ้ะเห็นไหมคะนี่ ป๊าดอุ้ยออนโซน <laughs> ถือว่าโชคดี เดี๋ยวขอกระเทาะก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวกระเทาะแล้วค่อยดูเนาะเพราะว่าวิมลไม่มีที่ตั้งจ้ะ นี่ อุ้ยตัว เจ้าแม่เจ้าเอ๋ยนี่ นี่จ้ะทุกคน คนเจอตื่นเต้นจ้ะ <laughs> ปัดที่เถอะ กระเทาะออกแล้ว โอเค แบบนี้เอาไป แช่น้ำทะเลสะอาดสะอาดสัก คืนนึงจ้ะ นี่ ป๊าดดูใหญ่แล้วไม่ใหญ่ก็ทุกคนอู้โชคดีแจ็คพอต นี่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านเนาะจ้ะว่าวิมลจะได้ กี่ตัว เนาะเพราะว่าไม่มีที่ตั้งก็ จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเนาะจ้ะ เป็นหอยเชลล์จ้ะทุกคน นี่หอยเชลล์นะคะ นี่หอยเชลล์ตัวใหญ่ๆจ้ะ ยังมีชีวิตนะคะเนี่ย แต่ไม่เอาค่ะวิมลไม่เอาหอยเชลล์ ก็จะวันนี้จะดูแค่หอย หอยนางรมหรือหอยหินเนาะแต่แบบนี้น่าจะเป็นหอยนางรมแล้วค่ะ <laughs> ใหญ่ไม่ใช่หินแล้วค่ะนี่ นี่ นั่นอีกตัวจ้ะ อันนี้เป็นหอยอะไรอะ หอยเชลล์ไหม อันนี้หอยอะไร อันนี้หอยสังจ้ะหอยสัง แต่เมื่อกี้นี่หอยนี่นี่นี่ เห็นไหมคะทุกคน หอยเชลล์เหมือนกันจ้ะนี่ ลูกหอยเชลล์ ไม่เอาค่ะ หอยสังเอาอยู่จ้ะ เนี่ย ปูก็มีจ้ะ แต่ไม่เอานะคะปู เว้ยเอาอันนี้หอยเสฉวนแม่หลอกฉัน นี่จ้ะ มีสารพัดหอยจ้ะเห็นไหม <laughs> ยังมีชีวิตนะคะเนี่ย คิดว่าไม่ได้ซะแล้ว ได้ลูกปลาหมึกตัวหนึ่งแล้วก็มาเจอตัวนี้ตัวหนึ่ง เว้ย นี่จ้ะ มือขาดหลายข้างหลายข้างอยู่เดี๋ยวล้วงดูอีกจ้ะว่ามีตัวอื่นอีกไหม โอ้ย ครั้งแรกจับปลาหมึกโอ้ยตื่นเต้นจ้ะนี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ ได้แล้วโอ้โห เอาออกยากมากเพราะว่ามันมีหินปิดอยู่ค่ะโชคดีที่ว่าไม่มีรูลึกกว่านี้อีกอุ้ยสั่น <laughs> นี่วันนี้ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ละจ้ะ จะกินปลาหมึก ปิ้งปลาหมึกสมใจ สดสดจากทะเลจับเอง เดี๋ยวนะคะ ขอใส่ถุงก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะล้วง <laughs> ลืม เดี๋ยวจะล้วงดูอีกจ้ะ โอ้ยมือข่อย ลองปอกเปิก <laughs> นี่จ้ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยว ปลาหมึกก็หมดแรงจ้ะคนก็หมดแรง เอาใส่ในถุงก็จ้ะ เดี๋ยวเก็บหนวดด้วย อุ้ย แข็งแรงมากจ้ะ นี่ก็คือหนวดจ้ะน้ำเริ่มขึ้นพอดีอุ้ยกลัวน้ำจะขึ้น จับไม่ทัน นี่จ้ะหนวดก็เอาจ้ะ นี่ โอ้ นี่ นี่จ้ะ จับแน่นมาก นี่ กลัวก็กลัวไม่เคยจับปลาหมึกจ้ะกลัวเขากัด แต่ความอยากมากกว่าความกลัวจ้ะนี่ แค่ค่ะทุกคนเดี๋ยวขอดูอีกหน่อยนะคะว่ามีอีกปะวันนี้หมันสุดๆจ้ะ เห็นไหมคะ ปูใบ โอ้ยกล้าม นี่ โอเค ตัวนี้เขาไม่ได้ท้อง เอาจ้ะ ใหญ่มาก โอ้ย สุดๆ กลับขึ้นมาข้างบนละ ก็มาหยุดตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเป็นจุดชมวิวจ้ะตรงนี้ จุดชมวิวอ่าวปอนะคะ นี่ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะทุกคน อยู่ติดทะเลก็แบบนี้แล้วจ้ะ เข้าป่าหาของป่าอยากกินอาหารทะเลก็ลงทะเลจ้ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำลดนะคะอีก 2-3 วัน โน่นตะวันเริ่ม ตกแล้วจ้ะ ในกล้องไม่ค่อยจะสวยเหมือนกันที่ เห็นจริงเนาะจ้ะอันนี้ก็ สวย เดี๋ยวไปยืนตรงมุมนู้นสักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะทุกคน เนี่ย ครั้งที่แล้วมาจุดตรงนี้เขาเปิดเข้าไม่ได้จ้ะเขาปิดขอโทษทีพูดจ้ะ หลงหลงลืมลืมจ้ะเพราะว่าสมองอยู่กับ ปลาหมึกตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้ นี่จ้ะ เขาจะมีทำที่นั่งยื่นออกมานะคะ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องจากธรรมชาติอุ้ยสวย นี่ ดูจ้ะ ตรงนี้ก็คืออาปอนะคะ จัดตรงนี้อีกนิดหน่อยจ้ะ กำลังสวยเชียว เชิญ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทั้งเพจแล้วก็ใน YouTube จ้าขอบคุณผลงานวันนี้อันนี้หอยนี่ไม่เคยรู้จักนะคะเจอเพราะว่างัดหินขึ้น
นี่นะคะ
ไม่รู้ชื่ออะไร ใครรู้จักชื่อบอกหน่อยนะคะ เนี่ย หอยแครงลิงเยอะหอยอีกอย่างหนึ่งก็เยอะเยอะมากค่ะ แต่อันนี้หอยนี่เพิ่งจะเจอครั้งแรกค่ะ เขาก็คงมีอยู่นานแล้วเนาะแต่ว่าไม่เคยงัดลึกขนาดนี้จริงๆก็ไม่ลึกหรอกประมาณ เนี่ยคือประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่างัดเอาปูอีกตัวนึงจ้ะนี่ได้แค่กล้ามมาเห็นเขาท้อง นี่งัดขึ้นมาเห็นเขา มีไข่เนาะจ้ะ กล้ามหักออกก็เลยปล่อยเข้าไปเอาแต่กล้าม อีกกล้ามหนึ่งก็ปล่อยให้เขา คีบอาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาเนาะจ้ะ เอากล้ามเดียวก็พอในมือหักมาแล้ว มันหลุดออก <laughs> นี่จ้ะ นี่ ตัวใหญ่ไหมคะปูใบ นี่จ้ะ อันนี้เอามาทั้งตัวไม่มีไข่ แต่ปูนี้อร่อยค่ะปูเนี้ยเนื้ออร่อย ปู มันก็จะหอมอร่อยมัน นี่ปูสีชมพูจ้ะ ปูเนี้ยอร่อย ถ้าไข่ก็อร่อยมันก็อร่อย นี่ก็อร่อยปูม่วง นี่จ้ะแบบเดียวกันม่วงอันนี้ตัวใหญ่กว่า อันนี้ม่วงนะคะ อุ้ยดูกราบ ขอโทษทีจ้ะใกล้เกิน <laughs> ตั้งท่านะคะนี่ วันนี้โชคดีมากค่ะโชคดีจริงๆหมัน อันนี้สีชมพูอันนี้สีม่วง แล้วก็ตัวใหญ่ นี่ เห็นเยอะกว่านี้ค่ะแต่จะเลือกเอาแค่ตัวใหญ่แล้วก็สวยเนาะสวยทุกตัวเลยแหละแต่ถ้าใหญ่แบบนี้ก็คือเอาเหมือนกันดูสิคะกล้ามใหญ่มาก แล้วก็ หอยสังจ้ะ หอยสังก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็ หอยหินหรือหอยนางรมใหญ่เติบนะคะ แต่นี่ค่ะคือไฮไลท์วันนี้โชคดีมากๆกะว่าจะหาย 2-3 ตัว เผอิญไปเจอ <laughs> ไปเจออะไรที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งจ้ะเลยหยุดหา นี่ใหญ่มากค่ะดู ที่ร้านใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ถูกๆนะคะเนี่ย ใหญ่มาก เดี๋ยวช่วงงัดเนื้อเราจะมาให้ดูจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยวันนี้มีพระเอกหลายเรื่องจ้ะอันนี้พระเอกหอยนางรม <laughs> พระเอกหรือนางเอกก็ไม่รู้น่าจะเป็นนางเนาะ แล้วนี่จ้ะนี่คือสู้กับตัวนี้ ครั้งแรกในชีวิตจ้ะจับปลาหมึกกับมือเลย นี่ เห็นไหมคะ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วมาให้ดูนะคะ นี่จ้ะ จับนี่ยังเป็นๆเห็นไหมคะดูเขาเรืองสีออกจ้ะ โอ้โห คือสู้กันจนมือเขาขาดจ้ะขาดไปสองมือ นี่ไหนอะไหนอะนี่ คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว นี่จ้ะ อันไหนอีก ครั้งแรกเห็นตัวนี้จ้ะนี่เห็นตัวนี้ ตัวเล็กนี่ นี่หมึกน้อยจ้ะที่แรกเห็นหมึกน้อย ก็เดินไปอีกประมาณสัก3 เมตร อุ้ยเนี่ยเห็นเขากำลังอยู่แบบนี้เลยจะเห็นช่วงเนี้ย นี่ จริงๆ ก็เพิ่งเห็นว่าเขากินปูค่ะ ใต้หินหินก้อนใหญ่มากโชคดีว่ารูไม่ลึกกว่านี้ถ้ารูลึกกว่านี้ก็อด ไม่ได้ นี่จ้ะ เพิ่งปล่อยหมึกน่าจะได้มากเลยเนี่ย เอาหมึกมาผัดกับสปาเกตตี้นะคะอร่อยมากเลยหมึกสดๆเนาะหมึกเขานะคะหมึกดำเนี่ยเขาเพิ่งปล่อยออกมาเนี่ย